ไปข้อห้าสิบเนาะ ข้อห้าสิบเขาบอกว่าดูเรื่องการแยกสารแล้วตอบคำถามอะไรที่ถูกต้องอ่ามาแล้วการกลั่นน้ำมันดิบใช่เนาะ การกลั่นด้วยไอน้ำและน้ำมันหอมระเหยถูกต้องเนาะ สีดอกกุหลาบ โครมาโตกราฟีก็ก็ได้ในแบบเรียนก็ก็ใช้แต่ปกติเราจะมักจะใช้เรื่องของการสกัดมากกว่าเนาะ อืมพี่ว่าตอบเป็น ถ้าจะตอบให้ดีที่สุดคือกอไก่กับคอควายเนาะ แต่ว่าโจทย์มันมีขอไข่พ่วงมาด้วยเนาะก็ตอบเป็นงองูเนาะ ได้ทั้งคู่โครมาโตกราฟีก็ได้เป็นการสกัดก็ได้ ต่อมาข้อห้าสิบเอ็ดเนาะเขาบอกว่า ให้ดูข้อมูลในตารางแล้วตอบคำถามไปเรื่องของการคิดความเข้มข้นเนาะ การคิดความเข้มข้นความเข้มข้นคืออะไรเนาะความเข้มข้นก็คือเป็นยังไงเอ่ยก็คือดูว่ามีสาร ผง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 อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นผงเป็นน้ำอะไรใดๆมีอยู่เท่าไหร่กรัมต่อสารละลายนะสารละลายทั้งหมด กรัม อย่างเช่นในน้ำหนึ่งร้อยกรัมเนาะปกติที่เราจะคิดที่เราจะคิดในสารละลายทั้งหมดหนึ่งร้อยกรัมเนาะ ไม่ได้คิดแค่ว่าใน น้ำเท่านั้นเนาะต้องมองเป็นภาพรวมของสารละลายดังนั้นเราเขียนเพิ่มก็ได้เนาะว่าสารละลายทั้งหมดจะมีค่าเท่าไหร่กอไก่สารละลายทั้งหมดก็ต้องเป็นน้ำกับกลูโคสบวกกันก็คือหนึ่งร้อยกรัม ขอไข่น้ำกับกลูโคสบวกกันสารละลายทั้งหมดก็จะเป็นสองร้อยกรัม คอควายน้ำกับกลูโคสบวกกันทั้งหมดก็จะเป็นสามร้อยกรัม งองูน้ำกับกลูโคสบวกกันทั้งหมดก็จะเป็นห้าร้อยกรัมถูกไหมเนาะไหวอยู่ไหมลูกนะ โอเคทีนี้เราถามว่าอะไรความเข้มข้นเนาะความเข้มข้นความเข้มข้นคือปริมาณสารที่ละลายอยู่ในสารละลายมีเท่าไหร่ ในสารละลายทั้งหมดถูกไหม ดังนั้นเป็นไงเอ่ยก็มาดูแต่ละข้อคิดไปเขาบอกว่าอะไรมีเท่ากันเนาะมีสารทั้งหมดเท่าไหร่เนาะกอไก่มีสารทั้งหมดสามสิบกรัมเนาะอันนี้คือสารตัวถูกละลายเนาะ ตัวถูกละลายที่นี่คือกลูโคสเนาะตัวถูกละลายในนี้กอไก่มีสามสิบกรัมเนาะสารละลายทั้งหมดมีหนึ่งร้อย ต่อไปขอไข่กลูโคสมีอยู่สี่สิบในสารละลายทั้งหมดสองร้อย คอควายกลูโคสมีอยู่สามสิบในสารละลายทั้งหมดสามร้อย งองูกลูโคสมีอยู่ห้าสิบในสารละลายทั้งหมดห้าร้อยตัดเลขอะไรให้เรียบร้อยเนาะก็จะเห็นได้ว่าคอควายกับงองูเป็นไง เท่ากันถูกปะเนาะ หนึ่งในสิบเนาะ โอเค ก็จะตอบเป็น ข้ององูเนาะ โอเค ต่อไปข้อห้าสิบสองนะห้าสิบสองเขาถามว่าอะไรเอ่ย ห้าสิบสองถามว่า จากสมการนี้เนาะจะเห็นได้ว่าสารน้ำเนี่ย เอ่อสารสาร A ละลายในน้ำอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา แล้วได้ Final Product ออกมา ยี่สิบแปด องศา ถามว่าข้อไหนถูกเนาะอย่างที่พี่บอกว่าพอหลังจากเกิดปฏิกิริยาไปแล้วเนาะ หลังจากเกิดปฏิกิริยาไปแล้วเนี่ยอ่ะเรามาดูกันก่อนว่าจากสาร A เนาะ ที่เป็นสารตัวเดียวแล้วมันแตกได้เป็น B กับ C แน่นอนว่าอันนี้เป็นอะไรเอ่ยเป็นการสลายใช่ไหม สร้างคายสลายดูดเนาะตัวนี้ก็จะเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนเนาะ ก็จะเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อน ก็จะเห็นได้ว่าสารมีอุณหภูมิสูงขึ้นเนาะ ก็เป็นยังไงเอ่ย ถ้าจะมองเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของ ถ้าละลายเนาะอันนี้จะเป็นการละลาย อ่ามันจะมองเป็นการละลายได้ไหมเนาะถ้ามองเป็นการละลายเนี่ยการละลายอันนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพถูกปะ เออแต่ถ้าเป็นเคมีแสดงว่ามันมีสารใหม่เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบว่าการละลายที่แบบเอา A ไปบวกกับน้ำเราก็ยังเป็นคน A ไปอยู่ในน้ำแต่มันกลายเป็นว่ามันเป็น B กับ C แทนเนาะมันเลยอันเนี้ยมันก็เลยเป็นปฏิกิริยาเคมีนะ ปะ ทันไหม รีพีทอีกรอบหนึ่งเนาะ ข้อเนี้ยพี่ว่าเป็นข้อสอบที่ดีเนาะแล้วก็วัด concept ประมาณนึงเลย ก็คือเป็นยังไงเอ่ยจากสาร A แล้วพอผ่านกระบวนการไปดูเจอน้ำเสร็จปุ๊บถ้าสมมติว่าเอาสาร A ไปละลายน้ำปกติเนี่ยอะถ้าสมมติว่า A ยังคงเป็น A อยู่หลังจากที่ละลายเสร็จแล้วอันเนี้ยเป็นการละลายแต่ว่าถ้าสมมติว่าเอา A ไปละลายน้ำแล้วก็กลายเป็น B C D E F G เยอะแยะไปหมดเนี่ยมันเปลี่ยนสารใหม่เกิดขึ้นมาการเกิดปฏิกิริยาเคมีคือการที่มันมีสารใหม่เกิดขึ้นแล้วไม่สามารถที่จะ reverse กลับมาเป็นสารเดิมได้ง่ายๆเนาะถ้าจะ reverse กลับมาจะต้องใช้ไฟฟ้า มามาแบบลงแต่ละอนุภาคซึ่งยากลำบากโดยมากก็จะบอกว่า อ่า A เปลี่ยนเป็น B C D โดยที่ B C D กลับมาเป็น A ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่าฮะ ดังนั้นเนาะ ก็จะตอบเป็นข้อคอควายเนาะเป็นการเกิดปฏิกิริยาเคมีนั่นเอง ต่อมาข้อห้าสิบสามเนาะข้อห้าสิบสามเขาบอกว่า อ่าเป็นการทำปฏิกิริยากับโลหะแมกนีเซียมแล้วก็ไฮโดรเจน ยกเว้นข้อใดเนาะ อันนี้แมกนีเซียมไปทำปฏิกิริยากับอะไรแล้วได้ไฮโดรเจน แต่มีบางแต่มีอยู่ข้อหนึ่งที่จะไม่ได้ไฮโดรเจนอะประมาณนี้เนาะอ่ะแมกนีเซียมเนาะแมกนีเซียมคือ เอ็ม จี ไม่ใช่รถยนต์นะ <laughs> อ่ะแมกนีเซียมเนาะไปทำปฏิกิริยากับอะไร แล้วจะเกิดก๊าซไฮโดรเจนเนาะ แน่นอนว่าถ้าจะเกิดก๊าซไฮโดรเจนเนี่ย อ่า แน่นอนว่าถ้าจะเกิดก๊าซไฮโดรเจนเนี่ย มันก็จะต้องเป็นไงลูกมันก็จะต้องมีไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบเนาะอย่างน้ำเนี่ยก็คือ เอช ทู โอ เนาะกรดกำมะถันกรดกำมะถันอันนี้มันจะเป็นกรดซัลฟูริกเนาะ เอช สอง เอส โอ สี่ อันนี้จะยากนิดนึง เนาะก็มีไฮโดรเจนเนาะมีไฮโดรเจนต่อไปน้ำส้มสายชูอันนี้มันคือ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช ซึ่งก็มีไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบเนาะ แต่ออกซิเจนเนี่ยมีแค่ออกซิเจนเลยเนาะการที่จะเกิดปฏิกิริยาแล้ว by product ออกมาเนี่ยมันได้ ไฮโดรเจนออกมาได้ด้วยเนี่ยแสดงว่าสารตั้งต้นมันก็ต้องมีไฮโดรเจนด้วยเนาะมีข้อเดียวที่มันไม่ได้มีไฮโดรเจนเป็นสารตั้งต้นก็คือข้ององูเนาะดังนั้นก็จะตอบเป็นข้ององูนะ ไปข้อห้าสิบสี่เนาะ ข้อห้าสิบสี่เขาบอกว่าอะไรเป็นปฏิกิริยาเคมีทั้งหมด ย่อยแปะย่อยย่อยแปะย่อยแป้งด้วยปากโดยการเคี้ยวถ้าเป็นการเคี้ยว อันนี้ไม่ใช่ปฏิกิริยาเคมีนะการเคี้ยวอันนี้เป็น แบบกายภาพ แต่ถ้าย่อยแป้งแล้วกลายเป็นโมเลกุลเล็กโดยใช้น้ำลายอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นเคมีเนาะถ้าใช้น้ำลาย ต่อมาบ่มมะม่วงดิบจนเป็นมะม่วงสุก อันนี้แน่นอนมันเปลี่ยน texture เนาะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีเนาะ ขอไข่ กอไก่ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าคอควายงองูใช่เปล่าเนาะ ไอโอดีนกับน้ำเป็นสารละลายไอโอดีนอันนี้ไม่ใช่นะ เพราะว่ามันเกิดมันเป็นแค่การละลายของสารเนาะ ต่อมาด่างทับทิมน้ำเป็นสารละลายสีม่วงแดงอันนี้ก็เป็นการละลายของสารเนาะ ต่อมาน้ำแล้วโดนกระแสไฟฟ้ากลายเป็นแก๊สเป็นไฮโดรเจนกับออกซิเจนอันนี้เป็นเคมีเนาะ ก็จะมีจอจานเป็นเคมีนะ ซึ่งข้อนี้บอกเลยว่า อันนี้ตอบไปได้จริงๆอันนี้บอกเลยว่าข้อเดียวที่สองข้อที่จะตอบได้คือขอไข่กับจอจานเท่านั้นจริงๆซึ่งไม่มีคำตอบ อันนี้ทวงได้ เนาะ โอเค ต่อมาข้อห้าสิบห้าเนาะข้อสิบห้าบอกว่าข้อไหนเป็นธาตุทั้งหมด ข้อที่เป็นธาตุทั้งหมดเนาะก็คือเป็นธาตุแค่อันเดียวอันนี้จะต้องรู้นิดนึงนะดีบุกเป็นธาตุสารหนูเป็นธาตุแต่จุลสีไม่ใช่เนาะจุลสีเป็นสารประกอบ ต่อมาปลอดทองแดงเกลือแกงเนาะปลอดทองแดงเป็นธาตุแต่ว่าเกลือแกงเป็นสารประกอบ ทองคำกำมะถันอลูมิเนียมอ่าอันนี้เป็นธาตุทั้งหมดเนาะต่อมาทองเหลืองไอโอดีนแคดเมียมไอโอดีนแคดเมียมเนี่ยเป็นสารอ่าเป็นธาตุแต่ว่าทองเหลืองเป็นสารประกอบ ห้าสิบห้าก็เลยตอบคอควายเนาะต่อมาห้าสิบหก บอกว่า แคลเซียมเป็นของแข็ง จุดเดือดจุดหลอมเหลวเท่านี้นำไฟฟ้าได้ เป็นธาตุกลุ่มไหนเนาะธาตุที่นำไฟฟ้าได้แล้วก็จะเป็นธาตุโลหะหรือไม่ก็เป็นกึ่งโลหะแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นของแข็งแล้วจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงอันเนี้ยส่วนมากกึ่งโลหะจะไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วลักษณะนี้จะเป็นโลหะมากกว่า นะ โอเค ต่อมาเขาบอกว่าข้อห้าสิบเจ็ดเขาบอกว่าสารประกอบ อ่าคืออะไรเนาะก็คือเป็นธาตุตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปมารวมกัน อัตราส่วนเท่าไหร่ก็ได้อันนี้ไม่ใช่เนาะอัตราส่วนมันจะเป็นไปตามกฎลักษณะทางธรรมชาติแต่ว่าสมบัติแตกต่างไปจากธาตุเดิมที่เป็นองค์ประกอบอันนี้ใช่เนาะห้าสิบเจ็ดก็เลยตอบคอควาย ต่อมาห้าสิบแปดเขาบอกว่า สายไฟฟ้าที่ใช้ในบ้านทำไมต้องทำมาจากทองแดงเนาะ แน่นอนว่านำไฟฟ้าได้ดีใช่นำไฟฟ้าได้ดีมากที่สุดนะจริงๆเงินน่ะนำไฟฟ้าและนำความร้อนได้ดีที่สุดในโลกแต่ว่าถ้าสมมติว่าน้องเอาเงินมาทำสายไฟคงจะแบบหรูหราแพงมากนะเราก็เลยใช้ทองแดงแทนดีกว่าเนาะ ต่อมาห้าสิบเก้าเขาบอกว่าประโยชน์ของธาตุกัมมันตกัมมันตรังสีข้อไหนถูกต้องนะ สี่สิบสี่ใช้หาอายุโบราณนี้ถูกต้องเนาะ ยู สองสามห้าใช้ตรวจต่อมไทรอยด์ไม่ใช่เนาะเราจะใช้ไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่งในการตรวจไทรอยด์ โคบอลต์หกสิบใช้เป็นเชื้อเพลิงในโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์อันนี้ไม่ใช่โคบอลต์หกสิบเอาไว้ใช้ฆ่าเชื้อโรคเนาะ อย่างเช่นพวกแบบแหนมอย่างเงี้ยเออเราใช้รังสี ที่มันปล่อยมาพวกแกมมาแกมมาที่ออกมาจากโคบอลต์หกสิบอะไรเงี้ยนะใช้แบบฆ่าเชื้อเนาะ ต่อมาไอโอดีนหนึ่งสามห้าไอโอดีนหนึ่งสามห้านี้เราจะใช้เป็นตัวแบบพวกกลืนแร่หรืออะไรเงี้ยแบบในการเอ่อทำ ภาพเขาเรียกอะไรภาพในการวินิจฉัยโรคอะไรเงี้ยไม่ได้ใช้ทำลายเซลล์มะเร็ง โคบอลต์หกสิบสามารถใช้ฆ่าเซลล์มะเร็งได้เหมือนกันเนาะ cancer ต่างๆส่วน ยู สองสามห้า พวกนี้เป็นโรงงานนิวเคลียร์มาสลับกันเนาะอันที่ถูกที่อันที่ถูกจริงๆก็คือจะเป็นข้อกอไก่เนาะโคบอลต์สิบอ่าคาร์บอนสิบสี่ใช้คำนวณหาอายุวัตถุโบราณ ต่อไปเขาบอกว่าถ้าจะแยกสารของผสมตะไบเหล็กกับน้ำตาลจะแยกออกด้วยวิธีไหนบ้างเนาะแน่นอนว่าเป็นไงแม่เหล็กแน่นอนเพราะว่ามันเนี่ยผงตะไบเหล็กมันดูดกับแม่เหล็กได้นะอีกอันนึงก็อาจจะเป็นการอ่าสมมุติว่าน้องเอา ถ้าน้องหาแม่เหล็กไม่เจอน้องอาจจะเอาแบบ น้ำไปละลายกับน้ำตาล ให้น้ำตาลละลายในน้ำแล้วผงเหล็กอยู่ตรงนั้นแล้วน้องกรองเอาผงเหล็กออกมา กับหลังจากนั้น น้ำที่ละลายน้ำตาลน้องก็เอาไปทำการระเหยให้ได้น้ำตาลออกมาก็ได้เช่นกันเนาะแต่ก็จะยุ่งยากกว่าถ้าน้องหาแม่เหล็กเจอก็จะสะดวกมากนะ ส่วนการร่อนการฝัดอะไรเงี้ยเราจะใช้กับพวกของที่มันเป็นของแข็งเนาะการหยิบออกแน่นอนว่ามันควรจะต้องเป็นไง มองเห็นชัดเจนเนาะอย่างเช่นแยกเอ่อกรวดกรวดหินออกมาจากทรายอะไรเงี้ยนะการตกผลึกอันนี้ก็จะเป็นการ